สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน High-Tech Micro System ครับ มานำเสนอตัวกล่องตัวนี้เลยนะครับ ชื่อว่า HMS Carplay Unlock นะครับ รุ่น Ultra นะครับผมสามารถใส่ซิมได้ด้วยนะครับ ซิมเขาจะอยู่ด้านท้ายตรงนี้นะครับ สามารถใส่ได้นะครับ รับรองซิม 4G นะครับ ตัวกล่องเขาจะเป็น Android เวอร์ชัน13 นะครับผมซึ่งใหม่ที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับ ตัวนี้เลย ตัวเล็กๆ บางๆ เบาๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ CPU ของเขาจะเป็น CPU RAM 8 ROM 128 นะครับ ซึ่งเร็วแรงมากเลยนะครับ โอเค เรามาทดสอบกันในรถ Ora Good Cat นะครับผม โอเค แล้วก็วิธีการใช้งานวิธีการเชื่อมต่อซึ่งง่ายมากเลยนะครับ เป็น Plug and Play ก็คือเสียบ USB Type C เข้าที่ตัวกล่อง แล้วก็ปลายสายไปเสียบ Type A ที่ตัวรถแบบนี้นะครับ ช่องนี้ เขาก็จะมีช่องแล้วเราก็วางไว้แบบนี้ได้เลย ที่วางแก้ว เราก็ไว้ของเขาไปได้เลย แล้วเรามาดูที่หน้าจอกัน อันนี้ผมเล่น Netflix ค้างไว้ควบคู่กับเล่น Map นะครับ อันนี้จะเป็น ฟังก์ชัน Picture in Picture ที่ตัวกล่องให้มา ก็คือเราดู Map ไปด้วยแล้วก็เล่น Netflix ไปด้วยได้นะครับ อันนี้ผมทดสอบให้ดูเลย อันนี้จะเป็น Map จอใหญ่ นะครับ ซึ่งกล่องตัวนี้เขามี GPS built in มาในตัวอยู่แล้ว มี GPS ฝังมาในตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องติดตั้งเสา GPS เพิ่มเติมเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูว่ากล่องเขามีประสิทธิภาพแบบไหนนะครับ การทำงานเป็นแบบไหนนะครับ หน้าตาของกล่องเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มแรกก่อนเลยนะครับ ไปที่หน้าจอเดิมของรถของเรา หน้าจอเดิมรถเราก็จะเป็นแบบนี้ ที่มาจากโรงงานเลยนะครับ มี Android Auto มี Apple CarPlay จากโรงงานอยู่แล้ว ซึ่งกล่องจะเปิดใช้งานโดย Apple CarPlay จากโรงงานเท่านั้นนะครับ แล้ว Ora Good Cat คันนี้เขามีมานะครับ มี Apple CarPlay มา แล้วก็เสียบกล่องไป สามารถคลิกไปที่ Apple CarPlay ก็จะเจอหน้าตาของกล่องเราเป็นแบบนี้ครับ มีแอปพลิเคชันมากมายให้เราเลือกเล่นได้เลยนะครับ ใส่ซิมไปแล้ว มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้ว สามารถเลือกเล่นได้เลย อย่างนี้ Map ก็สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ กดไปที่รูปไม้แล้วก็พูด เมกะบางนา อีกที พัทยา ไวมากครับ ตอบสนองไวมาก กล่องตัวนี้ เห็นไหมครับ แล้วเราก็สามารถนอกเหนือจากที่ผมทำ Picture in Picture ไปแล้ว กล่องมีฟังก์ชันแบ่งครึ่งหน้าจอก็คือ Split View มาให้ได้ด้วยนะครับ ก็กดที่ตัว Control แล้วกดปุ่มที่ 2 แล้วก็เลือกเล่น อย่างอยากจะเล่น YouTube ควบคู่ก็นี่เห็นไหมฮะ แบ่งหน้าจอให้เลย แล้วก็คุมได้ 2 จอเลย ส่วนเรื่องเสียงแล้วก็คุมจากตัวรถอย่างเงี้ยครับปกติเลย
ทุกคนดู ตับของเขาไม่ดี
control จากพวงมาลัยได้นะครับ
นอนหลับไม่ดี
การกออะไรก็ คือตอบสนองตามมือเลยนะครับ ค่อนข้างดีเลย อันนี้ YouTube จอใหญ่เลยก็ได้นะครับ อันนี้ YouTube โอเค ลองดูแอปพลิเคชันอื่นๆดู Spotify เล่นได้ ต่อบลูทูธโทรศัพท์ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งพิเศษก็คือ แอป Z-Link ตัวนี้นะครับ เอาไว้ทำ CarPlay แบบ Wireless Android Auto แบบ Wireless ให้เรามาเชื่อมต่อกับแอปตัวนี้นะครับ ก็คือครบเลยฟังก์ชันที่เขาให้มา Chrome ก็ search ข้อมูลหาข้อมูลอะไรได้หมดเลยนะครับ YouTube Music AIS Play ดูหนังได้ดูทีวีได้นะครับ หรือจะโหลดแอปอื่นๆที่เป็นแอปทีวีก็สามารถโหลดมาดูได้นะครับ นี้จะเป็นแอป AIS Play เราก็เลือก ช่องที่เราต้องการดูได้เลย เห็นไหมฮะ โอเค ทีวีประมาณนี้ Disney ก็ได้นะครับ Netflix ก็ได้นะครับ ก็เลือกซีรีส์เลือกหนังดูได้เลย อันนี้เราดูค้างไว้เขาก็กลับมา ตอนที่เราดูค้างไว้ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตอบสนองไวมากครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อทีมงาน Hitech Micro System ได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับกล่อง HMS Carplay Unlock รุ่น Ultra ตัวนี้นะครับผม ไม่ผิดหวังแน่นอน โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ